สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้า เบิ่งพาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดตามเคยค่ะ ถึงอากาศสิเริ่มหนาวแล้ว แต่ว่าเห็ดก็ยังเกิดอยู่เด้อค่ะเด้อ ดอกใหญ่ๆค่ะ ดอกใหญ่ๆขาวๆค่ะ เบิ่งโคนค่ะ ถอนให้เบิ่งค่ะ โอ้โห แม่ปีน่าบ่ได้มีความรู้เรื่องเห็ดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็บ่ได้สนใจค่ะว่าเป็นเห็ดอีหยัง แล้วต้องเก็บไปกินเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งมาชมซื่อๆค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ ข้างล่างเขาเป็นสีขาวนะคะ นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ปล่อยให้เขาเกิดปีต่อไปค่ะ แต่ว่าดอกนี้เก็บให้เบิ่งซื่อๆค่ะ งามค่ะ งาม นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่พี้ค่ะ ปีน่า อย่าหันเด้อลูก อย่าลงมา มากับลูกสาวปีน่าคือเก่าค่ะ สองแม่ลูก มักธรรมชาติค่ะ อยู่แต่กับธรรมชาติ อยู่กันสองคนแม่ลูกค่ะ บ่ได้ไปไส เบิ่งขาเขาค่ะ ให้เบิ่งขายาวๆค่ะ ขายาวขนาดค่ะ งามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ เป็นเห็ดที่แปลกๆ แล้วก็สวยงามค่ะ ขายาวๆค่ะ ผู้ใดรู้ว่าเป็นเห็ดอีหยังกะคอมเมนต์มาบอกแม่ปีน่าแหน่เด้อค่ะเด้อ แม่ปีน่าบ่ได้มีความรู้เรื่องเห็ดเลยค่ะ คันอยากกินก็คือไปซื้อกินเอาอย่างเดียวค่ะ เพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ สวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง